โอ้เป็นไงฮะนี่ผมอยู่ที่ถนนราชดำเนินนะฮะมองไปข้างๆสวนดอกไม้สวยงามมากนะครับเนื่องในปีนี้นะฮะเป็นปีมหามงคลฉลองพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม ปี 2567 ฮะซึ่งในวันนี้นะฮะผมพาเพื่อนผมมาเที่ยวด้วยเป็นเพื่อนชาวต่างชาติชื่อซงคังเดี๋ยวผมจะพาเขามาชมสวนดอกไม้ป่ะเดี๋ยวไปหาเขากันฮะ
ใช่บอส
เอ้าโอ้โหซงคังโอ้
โอ สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับผู้ทักทายแบบไทยสวัสดีครับ
ใช่ใช่สวัสดี
โอ้โหนี่ซงคังเป็นไงสวยไหม
สวยมากวันนี้สวยมากมากทำไมต้นไม้ต้นจัง
สวยไหม สงสัยใช่ไหมซงคังว่าทำไมดอกไม้เยอะ
ใช
เดี๋ยวผ่มพาชมดอกไม้แล้วเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังโอเคไหม
โอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้ว
โอเคฮะไปเราเดินไปด้วยกัน ซงคัง
อ่า
รู้ป่ะฮะว่าถนนราชดำเนินเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมีจัดดอกไม้จัดสวนดอกไม้สวยๆอย่างเงี้ยจัดทุกปีเลยแต่ว่าในปีนี้พิเศษเราจัดดอกไม้เนี่ยใช้ดอกไม้2 ล้านกว่าต้นเลยนะเพราะว่าปีนี้เป็นปีเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบก็เลยพิเศษกว่าปีอื่นๆสวยงามมาก
โอ้จริงเหรอ สวยมากมากสวยมากมากครับ
ใช่ใช่ใช่ข้างถนนเส้นนี้คือสวยมากตอนกลางคืนก็จะมีไฟเปิดด้วย ใช่กลางคืนเนี่ยก็จะมีไฟเปิดเป็นไฟสีเหลืองสวยมากนี่บนต้นไม้นี่ก็จะมี
อ๋อ อ๋อ
ไฟด้วยเหมือนกัน
เข้าใจแล้ว
ถ่ายรูปสวยมาก
ใช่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 
อ่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่านี่ถนนราชดำเนินเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของกรุงเทพถือเป็นถนนสายประวัติศาสตร์และมีความเก่าแก่จนถึงปัจจุบันก็มีอายุมากกว่า 120 ปีแล้วแต่วันนี้ถนนสายนี้มีความสวยงามอลังการเป็นพิเศษมีความประดับตกแต่งด้วยดอกไม้นานาพันธุ์กว่า 2 ล้านต้นและกล้วยไม้หลากสีสันอีกกว่า 400,000 ช่อบรรยากาศสวยงามมากและไม่ได้มีขึ้นบ่อยๆนะครับสวยจนอยากให้เพื่อนชาวจีนได้มาเห็นความสวยงามด้วยตาของเขาเองสักครั้งเลยจะเห็นว่ามีการปรับภูมิทัศน์ประดับตกแต่งตั้งแต่สะพานผ่านฟ้าลีลาศลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์และอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่เป็นเส้นทางเสด็จจะถูกประดับดอกกล้วยไม้นานาพันธุ์ที่ไม่ได้หาดูได้ง่ายๆแล้วไม่ได้มีแค่การประดับตกแต่งถนนแค่นั้นนะแต่บริเวณใกล้เคียงอย่างท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวังมีงานพระราชพิธีต่างๆที่มีความสวยงามไม่แพ้กันเป็นไงครับซงคังสวยไหมฮะ
สวยมากมาก
โอ้บอกเลยนะครับว่างานในครั้งนี้นะครับจัดตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมจนถึงสิงหาคมเลยมาร่วมเก็บภาพแล้วก็เก็บความประทับใจกันนะครับเพราะว่าโอกาสดีๆแบบนี้มีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับมากันเยอะนะครับ
ปีมามากันเยอะเลยครับ
มาครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ